ครับ <coughs> ผมอภินันท์ชาจิตตะนะครับนายอำเภอจะแนะนะครับ ก็ จากเหตุการณ์นะครับ ความสูญเสียนะครับ สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนนะครับ อัสรีเจโดนะครับ ซึ่งได้สูญเสียไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ จากเหตุความไม่สงบนะครับ ในส่วนของในฐานะผอ.นะครับศูนย์ปฏิบัติการอำเภอนะครับ ในฐานะของนายอำเภอนะครับ เราก็มีความ เสียใจนะครับ ที่เราได้สูญเสียกำลังพลนะครับที่ มีคุณภาพนะครับกำลังพลที่มีความตั้งใจนะครับในการปฏิบัติหน้าที่นะครับในการสนับสนุนนะครับภารกิจนะครับในการสร้างความปลอดภัยนะครับ สร้างความมั่นคงนะครับ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาและแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ ในนามของอำเภอจะแนะนะครับแล้วก็ส่วนราชการนะครับ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับ ผู้นำศาสนานะครับ เราก็ได้มีการจัดทำละหมาดฮายัตนะครับ เพื่อสร้างขวัญกำลังใจนะครับ เพื่อขอดุอาต่อพระผู้เป็นเจ้านะครับ ให้พื้นที่ของเราเนี่ยนะครับ ประสบความ สุขนะครับ มีความสันตินะครับ
ครับ สวัสดีครับ ก็ผมก็มีเรื่องที่จะมาเล่านะครับ ก็มีคนอยู่คนหนึ่งครับ ที่ทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนครับ ไม่เคยบอกเล่าความดี ของเขาให้ใครฟังนะครับ ก็น้องอสอัสรีเจโดนะครับ เขาก็ปฏิบัติงานนะครับบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนนะครับ ปกป้องผู้บริสุทธิ์นะครับ ทำความดีนะครับ นี่คือคิดมัดนะครับ ก็คือการทำความดีด้วยหัวใจเพื่อส่วนรวมนะครับ ตามหลักศาสนาของ ศาสนาอิสลามนะครับ ครับความรุนแรงนะครับไม่ใช่เรื่องของศรัทธานะครับ การทำร้ายผู้บริสุทธิ์ก็ไม่ใช่เรื่องของอุดมการณ์เช่นกันนะครับ ผมอยากให้เหตุการณ์เหล่านี้ครับ ให้มันหมดไปจากพื้นที่เราครับ เราเลือกสันติภาพครับมากกว่าความเกลียดชังนะครับ ก็ รู้สึกภูมิใจในลูกศิษย์นะครับ น้องอัสลีนะครับ ได้มีโอกาสได้ฝึกได้ร่วมฝึกร่วมปฏิบัติงานร่วมกันนะครับ ได้เห็นความตั้งใจของน้องความเสียสละเพื่อประชาชนครับ ก็ อยากฝากให้กำลังใจน้องๆอสนะครับ ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ เราปฏิบัติ ตามหน้าที่นะครับ มีสุจริตแล้วก็ถูกต้องตามหลักศาสนานะครับ ก็อยากเป็นกำลังใจให้น้องๆอสทุกๆคนนะครับปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้เต็มความภาคภูมิใจนะครับครับ
ครับกับผมนายโมเอดมูฮัมหมัดฟาริดฮัจิกาเดตำแหน่งครับซึ่งจะเป็นหัวหน้าชุดของนายอัสรีเจโดครับสำหรับความรู้สึกที่ได้สูญเสีย ลูกทีมหรือเพื่อนครับอัสรีเจโดก็ ก่อนหน้านี้ เขาเป็นคนร่าเริงครับร่าเริง แล้วก็เป็นคนเสียสละทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นในด้านครอบครัวและเพื่อนๆ เขาจะเป็นคนเสียสละ แล้วก็ผมเป็นคน มอบ ทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นการด่าเพื่อให้เขาจะเป็นไปช่วยครูให้ได้ครับ แล้วก็เขาเป็นคนตั้งใจจริงครับ ตั้งใจจริง ความมานะสูง สุดท้ายนี้ครับผมขอให้กำลังใจอส ทุกพื้นที่ครับทุกพื้นที่ ทั้งแล้วก็3จังหวัดด้วย ให้ตั้งใจนะครับการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อช่วยเหลือสังคมและประชาชน ทุกคนครับ
ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้คือจากครอบครัวเราค่ะ แล้วก็ขอส่งกำลังใจให้กับอส ทุกคน สู้ๆและ เป็นกำลังใจให้อส ปกป้องหมู่บ้านของเราค่ะ
ก็ความรู้สึกหนูไม่คาดคิดเหมือนกันว่าพี่ชายจะไปนะคะ ก็ตอนนี้ก็มีพี่สาวกับพี่ชายก็อสอัศรีนะคะกำลังดูแลพ่ออยู่หนูเองก็กำลังเฝ้าพ่ออยู่ แบบว่า แบบว่ายอมทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวตั้งแต่ตอนมีแม่ตอนมีพ่อแต่เขาทำทุกอย่างเวลามีปัญหาแล้วเขาก็ไปช่วยอะไรแบบนี้นะ ก็เสียใจเหมือนกันที่พี่ชายจากไปครั้งนี้
ก็คือว่า เสียใจมากค่ะไม่คาดคิดว่าจะ เกิด ขึ้นกับสามีเราค่ะ ก็คือว่าภูมิใจในตัวเขาเขาคือเป็นเสาหลักที่ดีมาก ค่ะ ภูมิใจที่เขาได้มาเป็นสามีเราภูมิใจที่สุด ค่ะ